สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Forex Indicator System Thailand นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ คู่เงินนะครับ อของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะเป็นการวิเคราะห์คู่เงินของ อี ยู นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่เงินของ ยู เจ ครับ โอเค ที่เราไป ทำการวิเคราะห์กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูนะฮะ การวิเคราะห์จาก ค่าเงินของ ยู เอส ก่อนนะครับ ซึ่งกราฟตัวนี้จะเป็น เป็น investing dot com นะฮะ เป็นกราฟของค่าเงิน ยู เอส นะครับ นี้เรามาดูแนวโน้มก่อนนะฮะ มาวัดเทรนก่อน จากเทรนเดิม ตรงนี้นะฮะ ทำโลลงมานะฮะ เทรนล่าง ก็จะเป็นตรงนี้ครับ จุดทำโล โลเดิมตรงนี้นะฮะ มาหา หาจุดที่เป็นแสดงพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ new low ตรงนี้นะครับ นี้การคาดการณ์ของ ค่าเงินนะฮะ ค่าเงิน ยู เอส เนี่ยนะครับ แนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้เลยยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะฮะ ซึ่งราคาอาจจะขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไปทดสอบเส้น Trend Line สีแดงตรงนี้นะฮะ นะครับ ราคาน่าจะขึ้นต่อ แต่ว่าตอนเปิดตลาดเนี่ยอาจจะเปิด gap ขึ้นไปนะครับ เปิด gap ขึ้นไปทดสอบเส้น trend line นะครับ ตรงนี้นะฮะ ราคาอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งสามเจ็ด นี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแนวโน้มเนี่ยอาจจะเป็นขาขึ้นต่อนะฮะ ซึ่ง ในเทรนของแนวรับแนวต้าน นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านที่ทำไฮก่อนหน้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแนวต้าน อ่า แนวต้าน แนวต้านแรก แนวต้านที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้แนวต้านที่สอง ซึ่งถ้าราคาเนี่ยทะลุนะครับ ถ้ามีการ rebound ขึ้นไปต่อนะฮะ ทะลุ อ่า trend line ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะไปทดสอบนะฮะ แนวต้าน แนวต้านถัดไปนะครับ แนวต้านที่หนึ่ง ซึ่งแนวโน้มเทรนเนี่ยจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ต่อไปเราก็มาดูนะครับ เปรียบเทียบนะฮะ เปรียบเทียบ กราฟค่าเงิน อี ยู กันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้ากราฟนะครับ เป็นคู่เงินของ อี ยู นะครับ ตอนนี้กราฟที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะมี ฝั่งนี้จะเป็นของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์จาก สี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ ซึ่งในในเทรนของ กราฟนะฮะ สี่ ชั่วโมงเนี่ย แนวโน้มเทรนนะยังเป็น เทรนขาลงนะฮะ ซึ่งดูจาก ตัว ฮิสโตแกรมของ ของตัวนี้นะฮะ ซึ่งเป็นสัญญาณของ bearish อยู่นะครับ ซึ่งเป็นสีแดงนี้นะ ขีดสีแดงนี้นะครับ ฮิสโตแกรมนะฮะ และตรงนี้จะเป็นค่า ค่าที่บอกว่าระดับของ ของ downtrend เนี่ยจะเป็นที่ห้า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ ซึ่งยังเป็นขาลงอยู่นะครับ จากที่เราเห็นหน้ากราฟตอนนี้นะฮะ เรา ย่อลงมานิดหนึ่งนะฮะ เรามาลองหา แนวรับแนวต้านก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้แนวต้าน แนวรับนะฮะ ตรงนี้เป็นแนวรับ ซึ่งแนวรับตรงนี้เนี่ยนะครับ ราคายังลงมาทดสอบไม่ถึงนะครับ ซึ่งแนวโน้มเทรนเนี่ยอาจจะมีการลงต่อนะครับ นี่ซึ่งเป็น low ของ low ก่อนหน้านะครับ low ก่อนหน้าของราคานะครับ ตอนนี้เราก็มา วัดเทรนนะฮะ วัดเทรนดูนะครับ จากจุด low เดิมนะฮะ มาหา low หายูโรตัวนี้นะครับ ก็ copy เส้น เส้นเส้นลายเราไปนะครับ ตัวหนึ่ง เราจะได้เส้นเป็นเส้น trend line อีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเอาไว้ดูแนวโน้มของราคา โอเค นี่เราแค่นี้ก่อนนะครับ เราก็ย่อกราฟขึ้นมานิดนึง จากเส้นสีแดงเนี่ยที่เห็นนะฮะ เป็นเส้นเส้นสีแดงตัวนี้กับเส้นสีเขียวตัวนี้ ซึ่งจะบอกแนวโน้มของเทรนว่าตอนนี้ ราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยตัวนี้นะฮะ อยู่ต่ำกว่าเส้นนะครับ นี่เป็นเส้น support trend นะฮะ อยู่ต่ำกว่าเส้นตัวนี้นะครับ แสดงว่าแนวโน้มเทรนเนี่ยยังเป็น เทรนของขาลงอยู่นะครับ ตอนนี้ราคาตอนนี้เราซึ่งแนวต้านของราคาตัวนี้นะครับอยู่บริเวณนี้นะฮะ คือราคาแนวต้าน นะครับ โอเคนี่เป็นแนวต้านนะฮะ ส่วนแนวรับอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะฮะ เรามาดูแนวโน้มของ หนึ่งชั่วโมงกันบ้างนะครับ จากหนึ่งชั่วโมงนะฮะกราฟตัวนี้นะครับฝั่งนี้มาดูฝั่งฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นกราฟของหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมได้เอาตัวนะครับตัว ซึ่งบอกช่วงเวลาของแต่ละประเทศนะมาประกอบด้วยนะครับ ซึ่งใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่า ตอนนี้มันจะอยู่ในโซนของ ในโซนของ ยู เอส นะครับโซนของ ยู เอส ซึ่งกรอบกรอบสี่เหลี่ยมที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย นะครับถ้าเกิดราคาตลาดเปิดมาปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิด gap นะฮะเกิด gap แล้วราคาอาจจะโดด อาอาจจะโดดขึ้นไปทำ gap ก่อนนะฮะซึ่งจะอยู่บริเวณของ โซนที่เป็นของโซน ระดับ high ของตัวนี้นะครับอาจจะเกิด gap ขึ้นไปก่อนอาจจะเกิดบริเวณนี้หรืออาจจะเป็น ขึ้นไปทดสอบในเส้นตัวเส้น support ก็ได้นะครับ super super trend ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็มาดู ย่อ กราฟลงมานิดหนึ่งนะฮะเพื่อมาหา แนวรับแนวต้านก่อนนะครับ แนวต้าน อันนี้เรามาหาแนวต้านของราคา นี่คือแนวต้านของราคานะครับที่ราคาเนี่ยอาจจะขึ้น rebound ขึ้นไปทดสอบได้นะครับ นี่ก็มาดูแนวรับ นะครับเราจะได้เส้นแนวรับแนวต้านมาแบบนี้นะครับ เส้นบนคือแนวต้านนะเส้นล่างคือเส้นแนวรับนะครับ เมื่อเราได้ปุ๊บเนี่ยตอนนี้เราจะมาดู ใน histogram ตรงนี้นะ histogram ตรงนี้นะครับซึ่งสัญญาณเนี่ยยังบอกบอกเทรนนะครับของสัญญาณเนี่ยเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ และตรงนี้ก็ยังเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเหมือนกับสี่ชั่วโมงนะฮะซึ่งยังบอกเทรนเป็นขาลงอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างตรงนี้นะฮะเป็นชาร์ตของตัวนี้ก็สามสิบ หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ย แนวโน้มของตัวนี้ก็จะบอกบอกใน time frame ที่มันเป็น time frame สามสิบนี่จะบอกแนวโน้มเทรนเนี่ยอาจจะยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ หนึ่งชั่วโมงที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ สี่ชั่วโมงนะครับก็ยังเป็นขาลงอยู่ ตอนนี้เราก็จะมาวัด ใช้ trend line นะครับเพื่อหาแนวโน้มของราคากันก่อนนะครับ โดยการนะครับ หาแนวโน้มจาก high ก่อนนะครับ จุด high แบบนี้นะฮะหนึ่งเส้นนะครับ copy มานะครับ สองเส้น สามนะครับ จากราคาก่อนหน้าเนี่ยนะครับ จาก trend line ตัวนี้จะเป็นคนเป็นการวัด break break ตัวของราคาซึ่งตัวนี้หลุดหลุดเทรนลงมาแล้วตรงนี้นะฮะ หลุดเทรนลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ในในเทรนต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็วัดอีกเส้นหนึ่งนะครับคือวัดจากจุด low ตรงนี้นะครับ low ก่อนหน้ามาหา low เปิดใหม่ตรงนี้นะฮะ เราจะได้เส้นแบบนี้นะครับ อันนี้ ในใน time frame ของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตรงนี้การที่ว่าเรานะครับเราจะ เข้าออเดอร์เนี่ยเรารอให้ราคาเปิดไปก่อนนะเปิด gap ก่อนนะแล้วก็ค่อยมาดูจังหวะว่า จุดจังหวะที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ยจุดไหนนะครับถ้า ราคาเปิด gap ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย นะครับ ราคายังเปิด gap ขึ้นไปอยู่ต่ำกว่านะครับ อยู่ต่ำกว่า นะครับต่ำกว่าเส้น super trend นะฮะ super trend ตัวนี้นะครับให้เรารอจังหวะของแท่งเทียนนะครับ ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมของแท่งเทียนเปลี่ยนเราค่อยหาจังหวะเข้าออเดอร์ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุด เป็นแนวต้านนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะบอกให้เราว่าตรงนี้ถ้าราคาไม่ผ่านตรงนี้ไปเนี่ย แนวนี้แนวโน้มเทรนเนี่ยจะเป็นขาลงต่อนะครับ ส่วนจุดที่เราจะตั้ง จุด stop loss นะครับคือให้เราตั้งสูงกว่านะครับถ้าราคาเปิด gap แล้วนะ ให้เราตั้งสูงกว่าจุดนี้นะครับ คือแนวโน้มของ high ก่อนหน้าเนี่ยนะครับให้เราตั้ง stop loss นะบริเวณบริเวณจุดนี้นะครับ stop loss บริเวณจุดนี้จากจุดนี้ขึ้นไปเนี่ย นะครับ ประมาณประมาณนี้นะฮะ บริเวณนี้นะครับจุด stop loss เพราะเราตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าราคาเนี่ยมันจะดีดตัวหรือเกิด gap เปิด gap ขึ้นไปเนี่ยสูง หรือเปล่านะฮะอาจจะไปทดสอบ gap ในจุดนี้ก็ได้ นะครับ จุดนี้ถ้าราคายังยืนเหนือตรงนี้นะครับแนวโน้มเทรนบางทีอาจจะคิดว่ามันจะ เป็นขาขึ้นแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะฮะให้เราตั้ง stop บริเวณนี้นะครับ ส่วนจุด ที พี จุด ที พี เนี่ยนะครับ คือจุดเข้าจะมีสองจุดด้วยกันนะคือจุดจุดเข้าแรกคือให้รอให้ราคานะครับ เกิด gap นะฮะเกิด gap ก่อนนะครับแล้วเข้าจุดนี้นะครับ เข้าตรงจุดนี้นะครับจุดที่สองก็คือจุดนี้เมื่อราคาทะลุนะฮะเส้น trend line นะครับเมื่อราคาทะลุ breakout ลงมาเนี่ยนะครับให้เราเข้าออเดอร์ทำการเข้าออเดอร์นะ ในไม้ที่สองจุดนี้นะครับ จุด ที พี แรกคือจุดนี้นะครับ จุดนี้เลยจุด ที พี แรกคือมีเส้น trend line ที่เราตีอยู่นี้นะครับจุดแรกคือจุด ที พี นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที พี นะฮะก็จะเป็นจุดเข้านะครับ ของไม้แรกนะครับแล้วก็จุด ที พี นะครับ จุด sell ไว้จุดตรงนี้นะครับนี่คือไม้ที่สองนะครับ อันนี้ ถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการ below นะครับ below ลงมาต่ำกว่าเส้นเส้น trend line ตรงนี้นะครับ คือแนวโน้มของราคาจุดต่อไปเนี่ยก็คือนะครับแนวรับ แนวรับตรงเส้นนี้นะครับ เส้นแนวรับเส้นนี้นะฮะ นะครับคือที่ราคาที่สามารถจะลงมาทดสอบได้ครับ แต่ถ้าแนวโน้มของราคาเปลี่ยนเทรนนะฮะ เปลี่ยนเทรน นะครับเปลี่ยนเทรนปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าราคามันเกิดเกิดการผิดพลาดหรือเปลี่ยนแนวโน้มเทรนเนี่ยถ้าราคายืนอยู่เหนือ trend line นี้ขึ้นไปนะครับหรือยืนอยู่เหนือเส้น super trend เนี่ย นะครับซึ่งแสดงสัญญาณอาจจะเป็นเทรนของขาขึ้นนะครับ เหมือนก่อนหน้าตรงนี้เนี่ยฮะเราเห็นตรงนี้นะครับถ้าราคายืนขึ้นไปปุ๊บเนี่ย แล้วราคาไม่ตัดลงมานะไม่ตัดเส้นเส้น super trend ลงมาเนี่ยแสดงว่าแนวโน้มเทรนจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นทันทีครับ นะครับ ซึ่งกรอบที่เราเห็นตรงนี้กรอบของช่วงเวลาของ อ่า โซนอ่าโซน อ่า ยู เอส แล้วก็เป็นโซนยุโรปเนี่ยนะครับ กรอบตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนค่าใหม่นะฮะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะทำการเข้าออเดอร์ได้นะครับ จากที่เราเห็นก่อนหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ อ่า ยู เอส เนี่ยตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเทรนที่เป็นเทรนเป็นโซนของ อ่า เป็นโซนของอ่าเอเชียนะครับ ต่อไปก็เป็นโซนของเอเชีย ตรงนี้เราต้องมาดูกันอีกทีว่าจะเกิด gap สูงหรือว่า หรือว่าจะมาเกิดเกิดสูงประมาณนี้หรือว่าจะ เกิด gap สูงขึ้นไปบริเวณนี้นะครับ โอเคตอนนี้เรามาดู ในคู่เงินของ ยู เจ กันบ้างนะครับ อย่าง ยู เจ ตัวนี้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ หนึ่งชั่วโมงเรายังเห็นราคาเนี่ย ตรง histogram ตรงนี้นะครับ ซึ่งยังเป็นบอกเทรนว่าเป็นขาลงอยู่นะครับ ส่วนตรงตรงนี้ยังเป็นขาลงอยู่ซึ่ง ราคาขาลงเนี่ยยังมากกว่านะครับราคาขาขึ้นนะครับแต่ใกล้เคียงกันมากนะครับ ทีนี้โซนของ ยู เอส เนี่ยก็ยังเป็นในกรอบของ ยู เอส อยู่ถ้าเกิดเป็นในโซนของ เอเชียปุ๊บเนี่ยนะครับกราฟตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้จากลักษณะของเส้น super trend นะครับ แนวโน้มเทรนก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ อย่าง time frame ของสามสิบ หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะฮะตัวนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ขาลงอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับมาดู อ่าเราก็มาหาค่าก่อน นะครับ อ่ามาหาค่า แนวรับแนวต้านก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด แนวต้าน แนวต้านก่อนหน้าหรือแนวต้านเดิมนะครับ ต่อไปนะฮะ แนวรับ แนวรับนะฮะแนวรับตรงนี้ก็จะมีสองจุดด้วยกันจุดหนึ่ง นะครับแนวรับ จุดที่สอง นี้นะครับ อ่าเราก็มาวัดเทรน วัดเทรนตรงนี้ขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้ขยายนิดนึงจะไม่เห็นกราฟ นี่นะฮะวัดจากจุด low low ก่อนหน้ามาหา low ที่เกิดใหม่แบบนี้นะครับ เป็นเทรนขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ทำการ Copy นะครับเราจะได้เส้น Channel นะครับ Trend Channel หนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ และจุดต่อไปเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เราก็ตีเส้น trend line เพิ่มนะครับ แบบนี้เพื่อหาจุด แนวรับใหม่นะครับหรือตัว breakout นะครับหรือ breakdown นะฮะเส้นหนึ่งขึ้นมาแบบนี้ ส่วนตัวบนเนี่ยนะครับเราก็หาจาก high เดิม ตัวนี้นะครับมาหา new high new high ตัวนี้นะครับ ตัวนิดนึง โอเคนะครับ ตรงนี้ แบบนี้นะครับ นี่ก็เราก็จะได้เส้น ที่เป็น เส้นแนวรับ นะครับเส้นแนวรับแนวต้านนะครับเราเส้น trend channel นะครับ ส่วนตัวนี้เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันหลุดมันหลุดเส้น หลุด super trend ลงมานะครับซึ่งเป็นเทรนของขาลงนะครับ แต่นะครับแต่แนวโน้มเทรนหลักๆเนี่ยเป็นเป็น uptrend หรือเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะฮะ จากเส้น trend channel ตัวนี้นะครับยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งราคาอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับในกรอบของราคาอยู่นะครับ ราคาอาจจะเกิด เกิด gap นะครับเกิด gap เกิด gap มาทำ gap มาก่อนก็ได้นะฮะบริเวณนี้ บริเวณแนวรับจุดนี้แล้วราคาอาจจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ ส่วนจุดเข้าเนี่ยจุดเข้าก็จะมีสองจุดด้วยกันนะครับ เมื่อราคาเนี่ย นะครับ เกิด gap นะฮะทำ gap ตรงนี้นะครับถ้าราคาไม่ต่ำกว่า กว่า low ตรงนี้นะครับกว่าแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็จุด stop loss เนี่ย นะฮะ จุด stop loss นะครับ คือจุดนี้ นะครับก็คือจุดนี้ แต่ถ้าราคามันทำเกิด gap ต่ำกว่า ต่ำกว่าเส้นนี้นะฮะต่ำกว่า trend line ตรงนี้นะครับ จุด stop loss เราคืออีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ คือบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้คือให้ต่ำกว่าเส้น แนวรับตรงนี้นะครับต่ำกว่าเส้นแนวรับเส้นนี้นะครับ ส่วน ที พี นะครับ ถ้าเราเข้าบริเวณนี้นะครับเข้าออเดอร์บริเวณนี้เนี่ย นะครับ จุด ที พี เรานะ จุด ที พี เรานะฮะ ที พี แรกเนี่ย ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ อาจจะเป็นเส้น trend line นี้ก็เลยก็ได้เป็นเส้นเทรนตัวนี้นะครับเส้นเทรนตัวนี้นะครับ นี่คือจุดเข้า นะครับ นี่จุด ที พี นะครับ จุด ที พี หรือจะจากเส้นนี้ก็ได้ คือเมื่อเกิดเกิด gap ปุ๊บเนี่ยเส้นเส้นตัว super trend เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็จะ เส้นตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเทรนตีลงมานะครับราคาก็จะอยู่เหนือเส้น เส้น super trend ตัวนี้ซึ่งจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ในจุด ที พี จุด ที พี ที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือนะครับเป็น แนวโน้ม แนวโน้มของตัวนี้นะครับของแนวต้านนี้นะครับ หรือเราจะหาเส้น อีกเส้นหนึ่งก็ได้แบบนี้นะครับ หาเส้นมาแบบนี้อีกเส้นหนึ่งก็ได้ เพื่อเป็นจุด ที พี หรือเป็นจุด จุดที่จะเข้าออเดอร์อีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูสี่ชั่วโมงนะครับในสี่ชั่วโมง แนวโน้มสี่ชั่วโมง ของ ยู เจ กันบ้าง อ่า เรามาหาแนวรับแนวต้านก่อน นะครับ เป็นแนวต้าน แนวต้าน แนวต้านใหญ่ๆก็จะอยู่สองจุดด้วยกัน ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง นะครับ ถ้ามองตามรูปการเนี่ยตอนนี้ราคามันทะลุขึ้นไปแล้วนะครับทะลุแนวต้านขึ้นไปแต่ว่าตรงนี้จุดแนวต้านตรงนี้ นะตรงนี้น่าจะ แม่นกว่ามีอยู่จุดเดียวที่เป็นอยู่ประมาณหนึ่งหรือสองตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูแนวโน้มนะครับแนวโน้ม อ่า หาแนวรับแนวรับคือจุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับจุดที่หนึ่ง เป็นจุดแนวรับ โอเคตอนนี้เรามาหาเทรนก่อนนะครับเราจะวัดเทรนจากตัวนี้นะครับ low เดิมมาหา new low ตัวนี้ ขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ อีกเส้นหนึ่งเราก็ตีขึ้นไปแบบนี้ จะได้สองเส้นแบบนี้ นี่ก็มาหาเส้น เส้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเส้น ไฮก่อนหน้า ตรงนี้ไม่มีนะครับเราก็หาจากตรงจุดนี้ ไฮก่อนหน้ามาหา new high ใหม่ตรงนี้ตีออกมาแบบนี้จะได้เส้นแบบนี้มานะครับ ส่วนเส้นตัวนี้เนี่ยเราก็ copy นะครับ copy ขึ้นไปวัด ให้เป็น trend channel แบบนี้ก่อนนะครับให้ trend channel ปุ๊บเนี่ย เราจะได้เส้นแนวโน้มที่เป็นในกรอบของราคาที่ราคาจะขึ้นไป ส่วนอีกจุดหนึ่งนะฮะ ส่วนตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ราคาขึ้นไปทดสอบได้บริเวณนี้นะครับ นี่คือ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ แต่ตรงสี่ชั่วโมงนี้ผม วิเคราะห์แนวโน้มอย่างเดียวนะครับแนวโน้มเทรนเนี่ยจาก จากตอนนี้ราคามันอยู่เหนือเส้น super trend นะฮะ เหนือ super trend นะครับ แล้วจาก time frame สามสิบนะครับสามสิบก็ ยังอยู่ในช่วงของที่ อา อาจจะเกิดการ sideway นิดนึงนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะฮะมันเป็น trend trend ที่บอก บอกที่เป็นขาลงนะครับ สามสิบเนี่ย แต่ อ่าหนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าดูแบบนี้จะเป็นจะเป็น ยังเป็นเทรนขาลงนะฮะแต่กราฟเนี่ยราคาจะกลับตัว ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแนวโน้มเทรนที่ อ่ายังเป็นของขาขึ้นอยู่นะครับสี่ชั่วโมงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเปอร์เซ็นต์จะบอกเด่นชัดได้ว่าเป็น downtrend ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบอกจากพฤติกรรมต่างๆตรงนี้นะครับว่า ซูเปอร์แกนก็ยังฟ้องเป็นอ่า เป็นขาลงอยู่นะครับ นะฮะราคาอาจจะเกิด gap นะครับเกิด gap บริเวณ ช่วงนี้ก็ได้นะครับแล้วราคาอาจจะ rebound rebound ขึ้นไปนะครับ นี่คือเอาให้มองแนวโน้มอย่างเดียวนะครับ แนวโน้มยังเป็นขาขึ้นนะฮะราคายังอยู่เหนือเส้น super trend นะฮะ โอเค ให้เราเข้าออเดอร์ทำการเข้าออเดอร์คือเข้าออเดอร์ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมง นะครับตามนี้ อันนี้อาจจะดูอ่ารกๆตาไปนิดนึงนะครับแต่ <coughs> จากการอินดี้ข่าวในอินดี้ข่าวตัวนี้นะครับ ราคายังไม่แจ้งนะอินดี้ข่าวยังไม่แจ้งเนี่ยดูคนคาดการณ์เนี่ยยัง ยังไม่ได้แจ้งแจ้งแจ้งล่วงหน้านะครับ เพราะข่าวยังช่วงนี้ข่าวยังไม่วิ่งนะ โอเค ยังไงก็ติดตามกันในวิดีโอชุดต่อไปด้วยนะครับอันนี้คือการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ค่าเงินของ อ่า อี ยู กับอ่า ยู เจ นะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ของวันที่ นะครับวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับวันนี้ผมวิเคราะห์วันที่สิบสองนะครับเดือนสี่ นะครับ สองศูนย์หนึ่งห้านะครับวิเคราะห์ล่วงหน้าของเป็นของวันจันทร์นะครับวันที่สิบสาม ศูนย์สี่ สองศูนย์หนึ่งห้านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อันนี้วิเคราะห์เป็นเชิงนะครับ เป็นเชิงอ่า อ่าเป็นเชิงอ่าให้นะครับให้ข้อคิดและการใช้ trend line ประกอบไปด้วยนะครับ ยังไงพบกันในวิดีโอชุดต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านโชคดีนะครับทำกำไรกันได้นะฮะ พบกันได้ในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ